ที่ต่อมาชาวเน็ตสงสัยในความไม่โปร่งกลายเป็นดราม่าหิวบุญเมื่อดิวอริสราโอนเงินครึ่งแสนช่วยหมาในเพจเพจหนึ่งที่ต่อมาชาวเน็ตสงสัยในความไม่โปร่งใสของเพจเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคด้านดิวจึงออกมาโพสต์ชี้แจงยอมรับไม่ได้ตรวจสอบเพราะตั้งใจทำบุญและคงไม่เอาเรื่องเชื่อเวรกรรมมีจริงแต่กลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าซึ่งเจ้าตัวก็เป็นไฟเตอร์งานนี้ฟาดกลับสนั่นเข็มหมุด โดยดิวอริสราโพสต์ชี้แจงว่าเอาเป็นว่าดิวไม่รู้ว่าเรื่องจริงจริงเท็จยังไงเพราะไม่ได้ตรวจสอบและคงไม่ตรวจสอบแต่เราตั้งใจทำบุญด้วยจิตสะอาดไม่ได้คิดอะไรหวังผลอะไรอยากช่วยเชื่อว่าจิตกุศลที่ได้ทำไปก็ส่งผลให้ตัวเรานั่นแหละแต่ถ้าสุดท้ายเรื่องราวเลวร้ายจริงๆตามกระแสที่พี่ๆเพื่อนๆเตือนบอกตรงนี้เลยว่าคงไม่เอาเรื่องไม่จัดการอะไรแต่เชื่อว่าใครทำอะไรได้แบบนั้นนะยิ่งเรื่องแบบนี้ใครทำอะไรได้แบบนั้นจริงๆเวรกรรมมีจริงเด้อและตามเร็วด้วยขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงส่วนตัวดิวถ้ากลั่นกรองไม่ดีด้วยตัวเองก็ไม่ซีเรียสเพราะนอวินาทีแรกเราอยากช่วยจริงๆส่วนถ้าการแชร์ของดิวทำให้ใครหลายคนทำตามช่วยตามอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพราะความตั้งใจเราเป้าหมายเดียวกันส่วนท้ายสุดถ้าไม่ถึงน้องๆหมาจรดิวต้องขอโทษที่เป็นกระบอกเสียงที่ไม่ได้ตรวจสอบอย่างดีแต่เว้นกรรมมีจริงค่ะเชื่อแบบนั้นเข็มหมุด ด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่ามิจฉาชีพมันถึงอาศัยความขี้เกียจและหิวบุญของคนไทยนี่แหละค่ะหากินจนตั้งตัวได้ไม่รู้กี่คนแล้วของแบบนี้มันต้องตรวจสอบให้ถูกต้องไม่ใช่รอเวรกรรมเรามีการศึกษากันนะหมาจรจัดที่ป่วยอดอยากลำบากในเมืองไทยมีอีกเยอะแยะมากมายแต่เงินที่คุณบริจาคกลับเอาไปให้คนแบบนี้ที่เอาหมามาหาผลประโยชน์สรุปว่าคุณทำบุญเพื่อหมาหรือทำบุญเพื่อตัวเองคะแค่อยากแลกเปลี่ยนนะอะไรที่มันกัดกินสังคมก็ช่วยกันเสียเวลาตรวจสอบหน่อยไม่ใช่คิดว่าฉันรวยเงินแค่นี้ไม่เป็นไรฉันทำด้วยจิตที่เป็นกุศลอันนี้มันไม่ได้ช่วยหมาแต่ทำบุญเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นกับตัวเองคือก็คิดถึงแต่ตัวเองนั่นแหละยิ่งคุณเอาวิธีคิดแบบนี้มาเผยแผ่ให้สังคมอวยอีกว่าทำบุญไปแล้วไม่ต้องคิดมากดีเหลือเกินแม่พระแต่ไม่แตะปัญหาฟอนเฟกที่มันซ่อนอยู่ใต้พรมมันไม่ถูกต้องถ้าจะทำบุญช่วยเหลืออะไร หรือใครสักอย่างเราต้องทำเพราะเราเห็นว่ามันเกิดประโยชน์กับเขา เขาได้รับประโยชน์จริงๆสังคมมันถึงจะพัฒนาได้บ้าง ไม่ใช่ทำเพื่อฟีดกิเลสตัวเอง เป็นคนมีชื่อเสียงก็ใช้ให้ถูกที่ถูกทางค่ะ ไม่ใช่ชวนคนไปสนับสนุนมิจฉาชีพแล้วบอกว่าไม่เป็นไร ไม่สีเข็มหมุด งานนี้ดิว อริสราตอบกลับทันทีว่าอ่านที่พิมพ์ดีๆที่ไม่สี คือ ทัศนคติในส่วนเงินของเราที่บริจาคเงินของเรา ส่วนการที่ทำให้คนอื่นไปบริจาคตาม ตรงนั้นขอโทษไปแล้วที่ไม่ได้ดูก่อน และที่สำคัญ คนช่วยเหลือคนอื่น หมา คน สัตว์ หรืออะไร ไม่จำเป็นต้องหิว บุญเนอะก่อนที่จะหัดสั่งสอนใคร สั่งสอนตัวเองก่อน ทัศนคติเหมือนมีเหตุและผลต่อสังคมจริง แต่มุมมองความคิดที่แยกไม่ได้ระหว่าง เรื่องของคนอื่น เงินของคนอื่น เหตุผลของคนอื่น และเอามุมมองว่า เขาเป็นแบบนั้น แบบนี้ เขาจะรวย จะจน ก็เรื่องของเขา เขาจะช่างแม่งเงินเขาก็เงินเขา เขาจะไม่คิดมากก็สิทธิของเขา อย่ามาทำตัวเป็นคนประเภทรักความถูกต้อง แต่ทัศนคติชีวิตต่ำตมตัดสินคนอื่น ไปรักความถูกต้องตรงอื่น และเอาเวลาวิเคราะห์ว่าดิวเป็นยังไง ไปแก้นิสัยเสียเสียของตัวเองบ้าง เพื่อจะได้ใจสะอาดขึ้น เหตุผลเรื่องการตรวจสอบอันนี้ดีนะ แต่มุมมองที่ตัดสินคนอื่นนี่คือ พูดตรงๆก่อนแก้ที่สังคม แก้ที่ตัวเองก่อน สังคมจะได้มีคนดีๆที่มีคุณภาพ เยอะๆนะคะ ไม่ซีเรียสในเงินของตัวเองที่ทำบุญ ไม่ได้เหรอ เงินเราเนอะ งงไรคะ อยากด่าคนทำผิดเชิญหน้าเพจเนอะ แยกแยะนิดหนึ่ง